ล้างตู้แอร์นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Strada นะครับดูสภาพตู้แอร์ก่อนล้างเนาะ ก่อนล้างเนี่ยตรวจสอบอุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดจุดสองจุดสี่ องศาโทษทีนะครับ เจ็ดจุดสี่ องศาแล้วก็ อาการเนี่ยคือหน้าคัดคอมแอร์ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยน เปลี่ยนรีเลย์ตัวหน้าคัดคอมไปแล้วนะครับอ้าวมาถึงการล้างแอร์ครับ ดูนะสภาพตู้แอร์ท่านนะ อ่าให้ลูกค้ามาถ่ายคลิปนะครับอ่ะล้างครับ สกปรกมากครับคันนี้ครับก็สอบถามจากลูกค้าเนี่ยเห็นไหมมันเฮ้ยมันเริ่มมาแล้ว ก็ซื้อมารถมือสองมาห้าปีแล้วนะครับยังไม่เคยล้างแอร์ ขนาดว่าตู้แอร์ตันมันยังเย็นเลยที่ดู ถ้าคุณล้างแอร์มันจะเย็นมากขนาดไหนอ่ะคิดง่ายๆครับ ไม่ต้องคิดมาก ดูออกมาเป็นแผ่นเลยเห็นไหม ล้างแอร์สองกล้องครับไม่ต้องรื้อ ไม่ต้อง ไม่ต้องรื้อมากรถไม่ช้ำครับ ใช้เวลาสั้น สะดวก หนึ่งชั่วโมงก็เสร็จครับสบายกระเป๋าราคาประหยัดครับเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาทขึ้นไป แล้วแต่คันนี้ก็หนักหน่อยครับเพราะว่ามันตันมากครับ ใช้เวลานานหน่อย เป็นก้อนเลยนะครับหลุดเป็นแผ่นเลยครับ ล้างเสร็จผมว่าคงหนาวดีพอดีครับ เย็นแน่ๆงานนี้ครับเตรียมใส่ผ้าห่มเสื้อกันหนาวได้เลยครับ อ้าวโอเคเดี๋ยวล้างแบบละเอียดอีกทีเนาะครับผมนี่ลูกค้านั่งดูถ่ายคลิปด้วยขอบคุณที่รับชมครับ